สวัสดีปีใหม่แด่พี่น้องทุกท่านนะครับเราต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่เพราะว่า พระคัมภีร์ที่ฉันรักครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปีใหม่เลยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมเพราะว่าวันอาทิตย์แรกของปีใหม่ของ รอบพิธีกรรมปีบีปีนี้เผอิญเป็นวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์และก็เราเจอกันครั้งแรกในช่วงปีใหม่คศสองพันยี่สิบเอ็ดก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่แก่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผู้ซึ่งติดตามพระคัมภีร์ที่ฉันรักแล้วก็อ่านพระคัมภีร์มีความสุขใจอบอุ่นใจแล้วเราดูแล้วว่าเราจะไปร่วมพิธีมิสซานั้นทำยังไงวิธีร่วมพิธีมิสซาส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องฟังให้ได้ว่าพระวาจาของพระ บทอ่านทั้งสามบทในมิสซาวันอาทิตย์นั้น แนวคิดหลักจะพูดเรื่องอะไรพระเป็นเจ้าจะตรัสอะไรกับเรานะครับในวันนี้เนื่องจากเป็นวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับพ่อก็เลยขออ่านเนื้อหาเกริ่นนำซึ่งพ่อได้เตรียมมาให้พี่น้องเข้าสู่บทอ่านทั้งสามบทนะครับ เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กๆแต่เรื่องราวการประสูติของพระเยซูเจ้ากลับเป็นที่รับรู้รับเห็นแจ้งประจักษ์ไปในสังคมโลก เพราะการประสูติของพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงแสดงพระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกผ่านทางพยานสามองค์ ความสำคัญของวันสมโภชนี้เทียบเท่ากับวันคริสต์มาส และแท้จริงเป็นวันสมโภชคริสต์มาสของพระศาสนจักรกรีกออร์โธดอกซ์ฝั่งตะวันออกโอ้วันนี้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ วันนี้เป็นวันสมโภชพระคริสตสมเอ่อเป็นวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ก็จริงแต่เป็นวันคริสต์มาสของพระศาสนจักรกรีกออร์โธดอกซ์ ทำไมพวกเขาถึงจัดเอาวันพระคริสตเจ้าแสดงองค์เป็นวันพระคริสตสมภพของพวกเขานะครับเราลองมาดูกันนะครับ คนทางตะวันออกมีความลึกซึ้งทางภูมิปัญญาในปีชาญาณพวกเขาคิดว่าการประสูติมาของพระเยซูเจ้าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นจริง ก็เพราะมีผู้คนรับรู้รับเห็นในวันที่พระองค์ประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮมในข้อนี้น่าสนใจมากเลยครับ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นถ้าไม่มีใครในโลกรับรู้รับเห็นเลยถามว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะเท่ากับว่าไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้เพราะไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย เพราะคนทางตะวันออกเขาก็มีแนวคิดว่าการที่พระเยซูเจ้าประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮมเนี่ย คนทั้งโลกรับรู้รับเห็นอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์ว่าพระเยซูเจ้าได้ประสูติมาแล้วนะครับ ก็ การที่พระเยซูเจ้าประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮมถ้าหากไม่มีใครรับรู้รับเห็นก็อาจจะยังถือว่าไม่ได้ประสูติมา แต่เมื่อตัวแทนของชนนานาชาติสามสีผิวคือพญาสามองค์เดินทางตามดวงดาวมาจากแดนไกลทางทิศตะวันออก ได้มาพบพระกุมารและนำบรรณาการมาถวายได้แก่ทองคำกำมะยานและมดยอบ อันเป็นการประกาศว่าพระกุมารคือพระเมสสิยา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์หรือพระคริสต์คู่ควรกับทองคำ และพระองค์ทรงเป็นมหาสงฆ์ผู้จะถวายชีวิตเป็นสินไถ่บาปมนุษยชาติจึงมีกำมะยานเป็นเครื่องหมายของสงฆ์นะครับพระสงฆ์ถวายกำมะยานแด่พระเป็นเจ้าเครื่องหอม และจะทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์ ก็เลยมีมดยอบอันเป็นเครื่องหอมสำหรับใช้ชโลมศพหรือเป็นเครื่องหอมที่มีรสขมนะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายถึงความขมขื่น ทองคำเป็นของมีค่าแน่นอนอยู่แล้วคู่ควรกับกษัตริย์กำมะยานและมดยอบเป็นเครื่องหอมราคาแพงตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยนี้อาจจะราคาไม่แพงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ถูกๆแล้วก็จะหาได้ง่ายๆทั้งกำมะยานและมดยอบนะครับ ทั้งสามอย่างเป็นของขวัญที่กลับกลายเป็นเครื่องหมายบ่งถึงพันธกิจ ทารกผู้นี้ประสูติมาพระกุมารประสูติมามีพันธกิจที่จะทำในอนาคตแล้วของถวายทั้งสามอย่างที่พญาสามองค์นำมาเนี่ย ทองคำกำมะยานและมดยอบเป็นเครื่องบ่งถึงพันธกิจของทารกน้อยนี้ก็คือวันหนึ่งท่านจะเป็นพระมหากษัตริย์แห่งโลกจักรวาล ท่านจะเป็นมหาสงฆ์ถวายชีวิตตัวเองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปคนทั้งมวล แล้วพระองค์จะต้องรับทนทรมานแบกบาปความผิดของคนทั้งโลกขมขื่นมดยอบ ในบทอ่านที่หนึ่งหนังสือของประกาศกอิสยาห์นะครับคราวนี้เรามาพิจารณาบทอ่านที่หนึ่งของวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับ หนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่หกสิบก็เป็นบทท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าหนังสือประกาศกอิสยาห์เนี่ยมีทั้งหมด หกสิบหกบทวันนี้เราอ่านบทที่หกสิบนะครับ พญาสามองค์เดินทางมาพบพระกุมารเจ้าได้ต้องอาศัยแสงจากดวงดาวพิเศษ สุขใสดวงนั้นนำทาง ประกาศกอิสยาห์มีชีวิตอยู่ราวหกร้อยปีก่อนพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิด ท่านไม่เคยเห็นพระกุมารแน่นอน แต่คำเทศของท่านบอกกับชาวอิสราเอลประชากรของพระเป็นเจ้า ที่เป็นเชลยอยู่ในกรุงบาบิโลนนานห้าสิบปีว่า ชีวิตของพวกเขากรุงเยรูซาเล็ม ที่เป็นเมืองหลวงบ้านของพวกเขาเหมือนตกอยู่ในความมืดไปเป็นเชลยเขาห้าสิบปี แต่บัดนี้นะครับแต่บัดนี้ ความสว่างฉายลงมาสู่บ้านเมืองของเขาแล้ว เราเอาบทอ่านที่หนึ่งมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่หกสิบ บทที่หกสิบเป็นบทที่ประกาศกอิสยาห์กำลังเทศให้ชาวอิสราเอลที่เป็นเชลยอยู่ที่กรุงบาบิโลนบอกว่าพวกเขาจะได้กลับบ้าน บ้านเขามีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงเป็นที่ตั้งของพระวิหารของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะได้กลับบ้านเนี่ย ประกาศกอิสยาห์จึงบอกว่าบ้านของพวกเขาเนี่ย มันเหมือนกับตกอยู่ในความมืดแต่บัดนี้พอเขาจะกลับไปเนี่ยแสงสว่างส่องลงมาแล้วนะครับ เยรูซาเล็มเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิด จงฉายแสงเจิดจ้าเพราะความสว่างของเจ้ามาแล้ว พระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทอแสงเหนือเจ้า ดูสิความมืดปกคลุมแผ่นดินและความมืดทึบปกคลุมประชาชาติทั้งหลาย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทอแสงเหนือเจ้าทุกคนจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เหนือเจ้า อิสยาห์ยังบอกต่อไปว่าพอแสงสว่างส่องมาแล้วทีนี้ผู้คนจากนานาชาติจะหลั่งไหลเข้ามา นี่เป็นเครื่องหมายของความเจริญเป็นที่รู้จักนิยมชมชอบเพราะเป็นที่ทุกคนจะพบความรอดพ้นชีวิตจะสมบูรณ์พูนสุข นานาชาติจะเดินมาหาความสว่างของเจ้าบุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากที่ไกลบุตรหญิงของเจ้าถูกอุ้มมาด้วย ชาวยิวประชากรของพระเจ้าสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินในปีห้าร้อยแปดสิบหกก่อนคริสตศักราชกำลังจะได้กลับบ้านและอิสยาห์บอกเขาว่าความสว่างจะฉายแสงลงมาสู่บ้านของเขา อิสยาห์จะนำเราไปถึงการแสดงองค์ของพระเยซูเจ้าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้าอสมท
น่าสนใจนะครับ สมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์เป็นวันคริสต์มาสของ พระศาสนจักรทางตะวันออกหรือนิกายกรีกออร์โธดอกซ์ แต่ว่าเราอ่านบทอ่านที่หนึ่งเรื่องของประกาศกอิสยาห์ที่บอกกับชาวอิสราเอลเป็นทาสในกรุงบาบิโลนบอกว่า กรุงเยรูซาเล็มเหมือนถูกปกคลุมในความมืดเพราะพวกเขาไปเป็นเชลย กรุงเยรูซาเล็มถูกทิ้งร้างแต่บัดนี้แสงสว่างฉายลงมาแล้วเพราะพระเป็นเจ้าจะช่วยพวกเขากลับบ้าน คำว่าแสงสว่างนี่นะครับ เป็นแนวคิดหลักแล้วเราขอยืมคำของประกาศกอิสยาห์มาใช้ในวันนี้ว่าแสงสว่างส่องมาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับกรุงเยรูซาเล็มเราฟังต่อนะครับ ชาวยิวประชากรของพระเจ้าสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินในปีห้าร้อยแปดสิบหกก่อนคริสตศักราชเพราะถูกอาณาจักรบาบิโลนทำลาย ประชาชนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนนานห้าสิบปี บางส่วนก็แตกฉานซ่านเซนหนีตายไปมีชีวิตยังดินแดนส่วนต่างๆของโลก แต่บัดนี้จากดินแดนเหล่านี้ชาวยิวซึ่งดูเหมือนเป็นคนที่กลายเป็นคนประเทศเหล่านั้นแล้วที่เขาก็จัดกระจายไปอยู่ จะกลับมายังแผ่นดินแม่ กลับมาเป็นประชากรของพระเจ้าอีกพวกเขากลับมาครั้งนี้เขาจะอุ้มลูกชายลูกสาวที่เกิดยังดินแดนอื่นกลับมาให้ปู่ย่าตายายได้เชยชม แน่นอนความมั่งคั่งทางกายภาพก็ชัดเจนคือเขามาเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางมาการเดินทางก็ใช้อูฐเป็นพาหนะขนข้าวของมาจากเมืองมั่งคั่งของโลก เมืองมั่งคั่งของโลกในยุคนั้นก็มีชื่อเชบาเอฟามีเดีย ที่ลูกหลานแตกฉานซ่านเซนเข้าไปอยู่ก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นประโยคที่วันนี้เราไปวัดเราจะได้ยินในหนังสือของประกาศกอิสยาห์ก็คือ รวมทั้งคาราวานอูฐจากมีเดียและเอฟาทุกคนจะมาจากเชบานำทองคำและกำมะยานมาด้วย และจะสรรเสริญพระเจ้าต่อหน้าคนทั้งหลาย คำเทศของประกาศกอิสยาห์ก็กลับเป็นจริงเมื่อพระกุมารเจ้าเป็นแสงสว่างที่แท้จริง นำพญาสามองค์ตัวแทนชนนานาชาติจากแดนไกลมายังเบธเลเฮมเพื่อสรรเสริญถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า สรุปแล้วเรากำลังมุ่งไปถึงการที่พระเยซูเจ้าประสูติมาแสดงพระองค์แก่ชาวโลกผ่านทางพญาสามองค์ แต่เราขอยืมเอาบทเทศของประกาศกอิสยาห์ ในครั้งโบราณประมาณหกร้อยปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา ประกาศกอิสยาห์เขาเทศบอกว่ากรุงเยรูซาเล็มเหมือนตกอยู่ในความมืดเพราะประชากรไปเป็นทาสในบาบิโลนแต่บัดนี้แสงสว่างส่องมา ความมืดหายไป แล้วชาวอิสราเอล จะได้กลับบ้านแต่กลับบ้านครั้งนี้บ้านเขาจะเจริญเพราะว่าจะมีชนนานาชาติหลั่งไหลเข้ามา อันนี้ก็เป็นความคิดที่หนึ่งนะครับคือชนนานาชาติหลั่งไหลเข้ามา สัญลักษณ์ของประเทศที่เจริญคือมีการติดต่อการค้ากับประเทศอื่นเขาไม่ได้ปิดประเทศอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ประเทศไหนที่เปิดประเทศ ส่งลูกไปเรียนจบกลับมาทำงานค้าขายกับคนต่างชาติเดินทางทำธุรกิจไปเที่ยวพักผ่อนยังประเทศต่างๆอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญการที่มนุษย์เรามีความสุขในชีวิต นะครับ เราจึงเข้าใจได้ว่าโอ้คำของประกาศอิสยาห์ก็กำลังบอกกับชาวอิสราเอลที่จะได้กลับบ้านบอกว่าเธอกลับมาครั้งนี้บ้านเธอจะเจริญ ไม่ได้กลับมาแบบสิ้นไร้ไม้ตอกเพราะชนนานาชาติจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วมีความเจริญ แต่ความหมายที่สองที่แฝงอยู่ในนี้ก็คือว่าชาวยิวเขาไปเป็นเชลยบาบิโลนก็จริงแต่บางส่วนก็ หลบหนีไปก่อนละไปอยู่ตามที่ต่างๆรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ตะวันออกกลางที่ไหนก็ไปอยู่ พอบ้านเขาเจริญแสงสว่างส่องมายังกรุงเยรูซาเล็มเขาก็กลับบ้านเรื่องอะไรก็จะไปเป็นชนต่างด้าวใน ดินแดนอื่นแล้วเขากลับมาครั้งนี้เขาก็อุ้มลูกชายลูกสาวที่เจอเจริญเติบโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วเขาก็แต่งงานบางทีเขาก็อุ้มลูกเขาที่ยังเล็กๆกลับมาให้พ่อแม่เชยชม มันเป็นภาพของความสุขในชีวิตที่ปู่ย่าตายายได้เชยชมลูกหลาน เราจะเห็นความหมายสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นชนนานาชาติหลั่งไหลเข้ามาก็มีทั้งชนต่างชาติจริงๆ สองชาวยิวที่ไปทำมาหากินอยู่ทั่วโลกประชากรของพระ พระเป็นเจ้าไม่ลืมพวกเขานะครับ ในวันนี้บทเพลงสดุดีที่เจ็ดสิบสองนะครับที่เราอ่าน หลังจากบทอ่านที่หนึ่งแล้วเนี่ย เป็นเพลงสดุดีสรรเสริญพระมหากษัตริย์ซึ่งหมายถึงพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่ หรือพระคริสต์ พระมหากษัตริย์ที่ทรงช่วยเหลือคนจนและผู้อ่อนแอขัดสนให้พ้นความตาย เวลาชาวอิสราเอลเขาร้องเพลงสรรเสริญพระเป็นเจ้าเขาแต่งบทเพลงที่สรรเสริญพระมหากษัตริย์เพราะเขาเชื่อว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยมาเกิด แล้วจะช่วยเหลือเขาให้ รอดพ้น คนคนนี้เป็นพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเขาจะช่วยคนจนเพราะประเทศเขาไปเป็นเชลยกลับมาสิ้นไร้ไม้ตอก เพราะฉะนั้นในวันนี้บทเพลงสดุดีจึงเป็นเพลงสรรเสริญพระมหากษัตริย์ที่ทรงช่วยเหลือคนจน ผู้อ่อนแอขัดสนให้พ้นความตายแต่มีผู้แทนซึ่งพระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งขึ้นบนโลก คือกษัตริย์ดาวิดบทเพลงนี้ก็เลยเอาไว้สรรเสริญกษัตริย์ดาวิดเป็นสัญลักษณ์ถึง พระเป็นเจ้าทรงให้ดาวิดปกครองประชากรของพระองค์ในนามของพระเป็นเจ้า แล้วสรรเสริญกษัตริย์ดาวิดยังหมายถึงพระผู้ไถ่ที่จะมาในอนาคตผู้ซึ่งจะมาในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด แม้แต่มีตัวแทนซึ่งพระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งขึ้นบนโลกคือกษัตริย์ดาวิดและราชวงศ์ของพระองค์ซึ่งนานาชาตินำของบรรณาการมาถวายกษัตริย์พระองค์นี้บทสดุดีก็ยังพูดถึงนานาชาตินำบรรณาการมาถวายกษัตริย์ กษัตริย์แห่งราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ที่จะมาประสูติในเชื้อพระวงศ์กษัตริย์ดาวิด ซึ่งเข้ากับบรรยากาศที่พญาสามองค์มานมัสการพระกุมารเจ้าพระมหากษัตริย์แห่งโลกจักรวาลที่แท้จริง บทสดุดีในวันนี้จึงมีว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานวิจารณญาณของพระองค์แก่พระราชาและประทานความเที่ยงธรรมของพระองค์แก่โอรสพระราชาด้วยขอพระราชาทรงปกครองประชากรของพระองค์ด้วยความชอบธรรมและทรงดูแลคนยากจนของพระองค์ด้วยวิจารณญาณ ขอบรรดากษัตริย์แห่งทราซิสและหมู่เกาะทั้งหลายนำบรรณาการมาถวายกษัตริย์แห่งเชบาและซาบานำของกำนันมาถวายด้วยขอกษัตริย์ทั้งหลายกราบถวายบังคมพระราชาและนานาชาติรับใช้พระองค์ พระกุมารได้รับทองคำกำมะยานและมดยอบ เราจะเชื่อมกับบทพระวรสารอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้าอสมท
บทอ่านที่หนึ่งนะครับประกาศกอิสยาห์ได้พูดถึงแสงสว่างส่องมายังกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ จะมีชนนานาชาติหลั่งไหลเข้ามาอูฐจากเชบานะครับเอฟามีเดีย นำทองคำกำมะยาน บทสดุดีพูดถึงพระมหากษัตริย์ผู้นั้นซึ่งจะได้รับบรรณาการจากแดนไกล คราวนี้เรามาดูบทอ่านที่สองกันนะครับ จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสนักบุญเปาโลบอกชาวเอเฟซัสว่าสิ่งที่ท่านประกาศเป็นข่าวดีซึ่งคนสมัยก่อนไม่รู้ นักบุญเปาโลไปที่เมืองเอเฟซัสเมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่อาจจะบอกว่าเป็นเมืองการค้าสำคัญ นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นกึ่งกลางระหว่างทางตะวันออกพวก อิสราเอลกับทางฝั่ง ยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเมืองเอเฟซัสนี้จะมีสารธรรมของชาวยิวอยู่หลายที่ แล้วนักบุญเปาโลก็ไปแพร่ธรรมที่เมืองเอเฟซัสบอกกับชาวเอเฟซัสบอกว่าข้าพเจ้ามาประกาศข่าวดีให้ท่านฟังนะข่าวดีเนี่ยเป็นธรรมล้ำลึก ซึ่งปิดบังไว้ในอดีต ไม่เคยมีใครรู้แล้วข้าพเจ้าเอาธรรมล้ำลึกนี้ประกาศให้ท่าน ธรรมล้ำลึกเรื่องอะไรครับ เปาโลบอกชาวเอเฟซัสว่าสิ่งที่ท่านประกาศเป็นข่าวดีซึ่งคนสมัยก่อนไม่รู้ เพราะพระเจ้าทรงเปิดเผยในยุคนี้คือข่าวที่ว่าคนต่างชาติได้รับความรอดพ้นเข้ามาอยู่ในกองมรดกเดียวกัน แต่ก่อนชาวยิวคิดว่าพวกเขาพวกเดียวเป็นประชากรของพระเจ้า แต่ที่เราเข้ามาอยู่ในกองมรดกเดียวกันได้นี้เพราะพระสัญญาในพระคริสต์เยซู ดังนั้นพอพระกุมารเยซูเสด็จมาบังเกิด ชนจากนานาชาติจึงเข้ามานมัสการและได้เข้ามาร่วมแสงแห่งความรอดพ้นที่พระองค์ทรงแสดงแก่ชาวโลก คราวนี้เราก็เลยมาถึงบทพระวรสารที่พระกุมารเจ้าทรงแสดงองค์แก่ชาวโลก พระวรสารนักบุญมัทธิวนะครับเล่าเหตุการณ์ที่พญาสามองค์นะครับในคำแปลใหม่ของพระคัมภีร์คาทอลิกฉบับสมบูรณ์ปัจจุบันแปลว่าโหราจารย์เราก็เรียกพญาสามองค์พญาสามองค์แต่คำแปลใหม่ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าโหราจารย์นะครับ จากทิศตะวันออกเดินทางตามดวงดาวเพื่อมานมัสการกษัตริย์ของชาวยิวที่เพิ่งประสูติ ความรู้ของโหราจารย์ที่มีเพียงว่ากษัตริย์ของชาวยิวที่เพิ่งประสูติก็เพียงพอแล้วที่ท่านทั้งสามจะรู้ด้วยสัญชาตญาณนักปราชญ์ว่าทารกที่ประสูติมามิใช่กษัตริย์ธรรมดา เรื่องนี้ดูเหมือนเราต้องไวในสัญชาตญาณแบบนักปราชญ์ของท่าน เราผู้ซึ่งรู้จักพระเยซูเจ้าเหมือนได้เห็นแสงสว่างแล้วแต่ไม่เข้าไปนมัสการเลย รออยู่ห่างๆด้วยความลังเลเฉื่อยชา ดูเหมือนเรื่องนี้นักบุญมัทธิวกำลังเล่าเรื่องพญาสามองค์แต่แท้จริงแล้วจุดหมายท่านกำลังเล่าถึงพระกุมาร เพราะมีการอ้างอิงถึงพระผู้ไถ่ที่จะประสูติมาในพระคัมภีร์ หนังสือประกาศกมีคา พญาสามองค์ไปถึงยิม แคว้นยูเดียเข้าไปหากษัตริย์เฮโรดบอกว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพิ่งประสูติอยู่ไหนเราตามดวงดาวมา กษัตริย์เฮโรดก็ไปถามพวกคัมภีราจารย์ไปค้นดูในพระคัมภีร์สิไอ้ตำนานของชาวยิวโบราณของพวกท่านน่ะเพราะกษัตริย์เฮโรดก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเกี่ยวกับชาวยิวหรอก ปรากฏว่าพวกคัมภีราจารย์บอกมีครับมีเขียนไว้ในหนังสือประกาศกมีคาครับ เมืองเบธเลแฮมดินแดนยูดาห์โอ้ที่เมืองเบธเลแฮมดินแดนยูดาห์ เจ้าไม่ใช่เล็กที่สุดในบรรดาหัวเมืองแห่งยูดาห์ เพราะผู้นำคนหนึ่งออกมาจากเจ้า จะเป็นผู้เลี้ยงดูอิสราเอลประชากรของเรา กษัตริย์เฮโรดบอกโหราจารย์บอกไปไปเมืองเบธเลแฮมไปหาให้เจอแล้วกลับมาบอกเราเราจะไปนมัสการแต่จริงๆต้องการจะฆ่ากษัตริย์ยิ่งใหญ่ที่เกิดใหม่เพราะกษัตริย์เฮโรดอิจฉาทุกคนหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนักบุญมัทธิวกำลังเน้นว่าเรื่องการประสูติของพระเยซูเจ้าเป็นแผนการของพระเป็นเจ้าที่ทรงวางไว้ในพระประสงค์นานมาแล้ว ท่านเหมือนจะบอกกับชาวยิวและคริสตชนในยุคแรกๆว่าพระกุมารนี้มีพระบุคลิกและเรื่องราวการบังเกิด สอดคล้องกับคำของประกาศกโบราณที่กล่าวไว้นานแล้วเกี่ยวกับพระมหาไถ่ที่จะต้องเสด็จมา อย่างน้อยชื่อเมืองเบธเลเฮม การนำของขวัญ ทองคำ กำมะยานและมดยอก การที่นานาชาติจะหลั่งไหลมายังกรุงเยรูซาเล็ม แสงสว่างที่ส่องมายังดินแดนอิสราเอล ก็มีกล่าวไว้ก่อนแล้ว นบุญมัทธิวไม่ลืมที่จะเล่าถึงการที่โหราจารย์ทั้งสามไม่กลับไปหากษัตริย์เฮโรดอีกเพราะพระเจ้าทรงเตือนพวกเขาถึงแผนชั่วร้ายที่กษัตริย์เฮโรดจะฆ่าพระกุมาร จึงบอกกับ โหราจารย์ทั้งสามในความฝันให้กลับบ้านทางอื่นไม่ต้องกลับไปหากษัตริย์เฮโรด แคว้นยูดาห์เป็นแคว้นที่สำคัญของแผ่นดินอิสราเอลอยู่ทางภาคใต้ มีเมืองเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปและแน่นอนเมืองที่สำคัญที่สุดก็คือกรุงเยรูซาเล็มอยู่ในแคว้นยูยูยูเดียนี้นะครับ เป็นเมืองหลวงด้วยเยรูซาเล็มเป็นที่ตั้งของพระวิหาร พระราชวังของพระมหากษัตริย์และเมืองที่สำคัญอันดับรองลดหลั่งลงไป ก็มีเมืองอื่นๆเยอะแยะนะครับเยรูซาเล็มเป็นเมืองที่มีพระวิหารมีวังของกษัตริย์ แต่ว่ากษัตริย์ดาวิดประสูติที่เบธเลเฮมไม่มีใครคิดถึงเมืองเบธเลเฮมเลย เพราะเป็นเมืองหมู่บ้านเล็กๆแต่กษัตริย์ดาวิดประสูติที่นี่ ได้รับเจิมเป็นกษัตริย์ที่กรุงเยรูซาเล็มปกครองอิสราเอลก็จริงแต่เขาเป็นคนที่เมืองอยู่ในหมู่บ้านเบธเลเฮม ผู้คนลืมเบธเลเฮมกันไปหมดแล้วการที่พระกุมารประสูติที่เบธเลเฮมเป็นการยืนยันว่าพระเยซูเจ้าทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิด นักบุญโยเซฟและเป็นนางมารีมาที่เบธเลเฮม เพราะท่านทั้งสองสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิด จึงลงมาจดทะเบียนสมโนครัวที่นี่ตามประกาศของจักรพรรดิออกัสตัสซีซ่า แม่พระนักบุญโยเซฟอยู่นาซาเรตภาคเหนือในแคว้นกาลิลี ต้องลงมาจดทะเบียนที่จดทะเบียนสมโนครัวที่ เบธเลเฮม ก็เพราะว่านักบุญยอเซฟและแม่พระต่างก็สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดดาวิดเป็นคนบ้านเบธเลเฮม เราผู้ซึ่งรู้จักพระเยซูเจ้าเหมือนได้เห็นแสงสว่างแล้ว แต่ทำไมไม่เข้าไปนมัสการพระองค์ รออยู่ห่างๆด้วยความลังเลเฉยชา ไม่เหมือนพญาสามองค์ ที่เห็นดวงดาวแต่ไกล แล้วรีบไปหาแม้มีอุปสรรค ในวันนี้นะครับพระเยซูเจ้าแสดงพระองค์แก่ชนทั้งโลกขอให้เราชื่นชมยินดีเข้าไปมองแสงสว่าง ไปจูบพระกุมารไปนมัสการพระเป็นเจ้านะครับช่วงนี้เฝ้าระวังโควิดอาจจะไม่ได้จูบพระกุมารแต่เข้าไปกราบไปไหว้ไปแสดงความเคารพเพื่อจะยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่แสงนี้ส่องมาถึงดวงใจของเราแล้ว สวัสดีครับ